สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ เราก็มาเจอกันในลุคนี้นั่นเองนะคะ มิวตั้งชื่อว่าเป็นลุคสวยแพงลูกคุณหนูแต่ว่าใช้เครื่องสำอางในค่ะแค่หลักสิบเท่านั้นนั่นเองนะทุกคนเป็นหลักสิบแล้วก็แบบหลักร้อยต้นๆเท่านั้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าจะแต่งยังไงนะคะ แล้วก็มีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนั้นนะคะยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะด้วยการฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะทุกคนสเปรย์น้ำแร่ที่มิวใช้ก็คือเพิ่งถอยมาใหม่เลยนะคะ เป็นของ Q Press นั่นเองนะคะทุกคนสีส้มๆนะคะ ก็ช่วยเรื่องของ Softening นะคะ เป็น Miracle Facial Mist นั่นเองนะคะทุกคนนี่ตัวนี้มิวซื้อมาตอนลดราคานะ มันก็จะเหลือแค่หลักสิบเท่านั้นนะคะทุกคนแบบลองละเอียดมากนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Hydrating แล้วก็ Makeup Setting ด้วยแต่ว่าเราจะมาฉีดก่อนลงรองพื้นนะทุกคนเพื่อให้ผิวหน้าดูชุ่มชื้นแล้วก็มันจะได้ลดความร้อนในหน้าเรานั่นเองนะคะ มีกลิ่นด้วยทุกคนกลิ่นหอมอะซับนิดนึงนะคะด้วยกระดาษ รองพื้นก็จะเป็นราคาหลักสิบนั่นเองนะคะ ที่มิวเคยรีวิวไปแล้วว่าเขาดีงามมากเลยนะจะเป็นของ Sasha Nude Skin Foundation นะคะเบอร์ศูนย์สามนั่นเองนะคะ ทุกคนใครยังไม่ได้ไปดูรีวิวหรือว่าลองของสักอย่างก็ไปย้อนดูกันได้นะคะ ใช้นิดเดียวก็ได้แล้วนะคะสำหรับอันนี้ อุปกรณ์ที่แนะนำให้ใช้กับรองพื้นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นพัฟ cushion นั่นเองนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยนะ อะไรก็ได้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ อันนี้มิวใช้เป็นของ neecara เหมือนเดิมนะคะ เกลี่ยเลยจ้ะ ใครผิวไม่ใช่คนผิวแพ้ง่ายก็ลองดูได้ ปกปิดติดทนคุมมันไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ทาคอด้วย เดี๋ยวเอารองพื้นที่เหลือเนี่ยมาแบบเป็นคอนซีลเลอร์นิดนึงนะคะ ใต้ตา ทาปากด้วย cathy doll นะคะวราชาลิปสติกนั่นเองนะคะ ทุกคนเบอร์ศูนย์สามนะคะ ตัวนี้เป็นลิปที่ค่อนข้างเหมือนลิปมันนะทุกคนที่มีสีนั่นเองนะคะ ทาแบบรองพื้นปากไปก่อนนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นโทนออกชมพูนิดนึงนะ แม่สวยจริง ทาแก้มนะคะด้วย in two it นะคะ True Matte Liquid Lip นั่นเองนะคะทุกคนเบอร์ศูนย์สองนะคะ ออกโทนส้มๆนิดนึงนะ เซตรองพื้นนะคะ ด้วยแป้งของสสิเมจิกโกลนะคะ ทุกคนเบอร์ศูนย์สามนั่นเองนะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้พื้นเซตขึ้นแล้วก็ทำให้หน้าดูเล่นแสงด้วยนะคะทุกคน จริงๆใช้เดี่ยวๆก็ได้นะสำหรับแป้งตัวนี้ เขียนคิ้วด้วยตัวดีตัวเดิมนะคะ meilinda ศูนย์หนึ่งนั่นเองนะคะ ทุกคนที่ชอบเนี่ยเพราะว่านอกจากจะราคาไม่แพงแล้วนะคะ แล้วก็สีผมเราเป็นแบบสีอ่อนอะไรเงี้ยก็คือเข้ากับผมเรามากเลยนั่นเองนะคะ ก็จะมาเริ่มที่คิ้วกัน เติมให้มันเต็มแค่นั้นนะคะทุกคน ก็ทำให้สีเขาเท่ากันแค่นั้นเองนะ แต่ถ้าใครไม่ค่อยมีคิ้วก็ค่อยๆลากเป็นเส้นสั้นๆ แล้วก็ ลากไปตามขนคิ้วนะคะทุกคน ค่อยๆลากเนี่ยเป็นสั้นๆอย่างเงี้ยขึ้นมาเป็นเหมือนเส้นขนคิ้วบางๆอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ปัดด้วยแปรงให้มันตั้งๆขึ้นนะ ให้เส้นขนคิ้วดูตั้งขึ้นอะไรเงี้ย คิ้วจะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นเห็นไหมแต่ดูเต็มมากขึ้นนั่นเองนะคะ สวยมาก meilinda นะคะ Fix Brow Color Mascara นะทุกคนเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ให้สีคิ้วนะคะเขาอ่อนลงนั่นเองนะคะ ตัวนี้ชอบมากเลยนะคะ นอกจากจะราคาไม่แพงแล้วนะคะ ก็ปัดง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าแปรงเขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นเส้นสั้นๆนะทุกคน แล้วก็ย้อนขนคิ้วมานิดนึงนะคะ แล้วก็ปัดขึ้นแบบนี้ทุกคน มันก็จะย้อมสีขนคิ้วของเราไปโดยปริยาย แล้วก็ช่วยให้คิ้วเราดูเซ็ต ตั้งมากยิ่งขึ้นด้วยเห็นไหมมันจะเอาสีน้ำตาลอ่อนขึ้นมานิดนึงนี่จะแบบเป็นสีขนคิ้วอยู่นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปแต่งตานะคะ มิวขอพูดถึงตัวช็อกโกแลตที่มิวชอบกินมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้นะ จะเป็นของ Plantogenic นั่นเองนะคะทุกคน Everyday Wellness นั่นเองนะคะ คือตัวเนี้ยเป็นดาร์กช็อกโกแลตที่มิวชอบดื่มมากกันในช่วงนี้นะคะ เพราะนอกจากเขาจะเป็นช็อกโกแลตที่แบบได้รสช็อกโกแลตแบบที่นำเข้าจากฝรั่งเศสด้วยนะคะทุกคนเขายังไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีนมด้วยนะ ก็คือน้ำตาลเนี่ยเขาใช้หล่อหางกล้วยนะคะ แบบเหมือนน้ำตาลจากธรรมชาตินั่นเอง แล้วก็ใช้ครีมเทียมน้ำมันรำข้าวนะคะ แทนครีมครีมเทียมนั่นเองนะทุกคนก็คือจะแบบไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยแล้วก็ไม่มีไขมันทรานส์ด้วยนะทุกคนนอกจากเนี้ยเขาก็มีสารสกัดหลายอย่างที่แบบดีมากคือนอกจากที่เราจะได้ช็อกโกแลตแล้วแล้วก็จะได้แบบพืชพันธุ์ธัญญาหารจากธรรมชาติด้วยนะทุกคนเขาจะมี superfood ยี่สิบเอ็ดชนิดเลยนะก็แบ่งออกเป็นสามกลุ่มนั่นเองนะคะกลุ่มแรกก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลให้ร่างกายนั่นเองนะคะแล้วก็กลุ่มที่สองก็จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนั่นเองนะคะส่วนกลุ่มที่สามนะคะก็จะเป็น superfood ด้วยนะเป็นอ่าเป็นผักผลไม้จากธรรมชาตินะคะที่มีสารอาหารอัดแน่นเลยนะคะก็ช่วยให้เซลล์ของเราดูแข็งแรงก็มีความชะลอวัยแล้วก็มีความสดชื่นนั่นเองนะคะทุกคนเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่านอกจากจะได้ดื่มดาร์กช็อกโกแลตที่แบบแสนอร่อยแล้วนะคะก็จะได้สารอาหารแบบเต็มที่มากๆเลยนั่นเองนะคะเขามาเนี่ยกล่องนึงเขามีอยู่หกซองนะคะทุกคนมาแบบผงค่อนข้างอัดแน่นเลยทีเดียวนะคะปริมาณที่ชงกับน้ำมันก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนั่นเองนะคะทุกคนกับชงกับน้ำร้อนก่อนนะแต่ว่าถ้าใครอยากได้เย็นอะไรเงี้ยก็ใส่น้ำแข็งที่หลังนั่นเองนะคะทุกคนหนึ่งซองเขาก็จะมีพลังงานเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่นะไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไขมัน ศูนย์จุดห้า แค่นั้นเองแล้วก็โซเดียม ยี่สิบห้า มิลลิกรัมนั่นเองนะคะทุกคนก็คือถ้าใครชอบกินช็อกโกแลตแบบมิวนะคะก็คือต้องลองเลยนะตัวนี้เพราะว่ากล่องละสามร้อยกว่าบาทใช่ไหมหารหกเนี่ยก็คือหกสิบกว่าบาทแต่ว่าก็จริงๆก็แพงกว่าช็อกโกแลตที่มิวเคยแบบกินร้านประจำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นิดนึงนะคะแต่ว่าสารอาหารที่เราได้จากในซองเนี้ยเต็มเปี่ยมจริงๆนะคะทุกคนช็อกโกแลตของเขาอร่อยมากทุกคนชิมแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่หวานเกินมันอยู่ในระดับที่เรากำลังชอบมาเลยนั่นเองค่ะทุกคนแล้วก็หอมช็อกโกแลตมากๆใครที่ชอบช็อกโกแลตแล้วก็อยากได้สารอาหารเพิ่มเติมก็ไปลองดูนะทุกคนของแพนโทจีนิกนั่นเองนะคะทุกคนชอบมากเลย จริงคุ้มทุกคนเดี๋ยวมิวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ งานตาวันนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าก็เป็นจุดหลักๆของที่ตั้งใจที่จะทำลุคนี้นั่นเองนะคะ จะเป็น palette นะคะของ sivanna colors นั่นเองนะทุกคนชื่อว่า Fall in Love Eyeshadow Palette นั่นเองนะทุกคนเบอร์ศูนย์สี่นะคะ สีแบบผู้ดีมากเห็นไหม ทาได้แบบทุกวันเลยนั่นเองนะคะ ก็มีหลายเบอร์นะ แต่ว่ามิวชอบเบอร์เนี้ยเพราะว่าสีทองตรงเนี้ยแล้วก็ทุกสีเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทุกวันเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลเนื้อ matte เนี่ยก็ทาที่หางตาก็มาแบบเขียนคิ้วก็ได้ หรือว่าจะเป็นกรอบหน้าก็ได้นั่นเองนะคะทุกคนมาลองดูกัน มันต้องแบบ tap หลายๆครั้งมันถึงจะเห็นสีชัดนั่นเองนะคะ สีตรงนี้ทุกคนมันจะเป็นสีแบบออกเนื้อเนื้ออมเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะเดี๋ยวมันจะมาทาให้ทั่วเปลือกตาเลย เพื่อแบบปรับพื้นสีตาของเราก่อนนะคะ มิ้วลงด้วยนิ้วเลยนะ เพราะว่าไม่ถนัดลงด้วยแปรงนะคะ หรือว่าใครชอบใช้แปรงก็ใช้เลยนะคะ ลงสีแบบเปลือกตาให้มันดูแบบมีสีขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็จะลงด้วยสีส้มอ่อนๆแบบนี้นะคะ ทุกคนจริงเขามี shimmer ด้วยนะ เป็นสีแบบประกายทองๆนะคะตัวเนี้ย สวยมากทุกคน เอามาทาให้ทั่วเปลือกตาอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าถ้าลงสีส้มก่อนเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเห็นสีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าลงสีน้ำตาลก่อน ซึ่งมันเป็นแบบรองพื้นสีไปก่อนนะคะ ก็จะช่วยให้สีส้มเนี่ยดูแบบชัดขึ้นนั่นเองนะ ค่อยๆแตะๆไปอย่างนี้ แล้วก็เกลี่ย สีส้มเนี่ยทาตาล่างด้วยนะคะทุกคน ทาให้ทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็เบลนๆนะคะ แล้วเราก็จะใช้สีตรงนี้นะคะทุกคน นี่มันจะออกโทนชมพูส้มนวลๆอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ แล้วก็มีเป็น glitter นะทุกคนไม่ใช่เนื้อ shimmer นะคะ เนื้อ glitter จะมีความว่าระยิบระยับนิดนึงอะไรอย่างงี้นะ ก็เอามาทาให้ทั่วเปลือกตานะคะ ทุกคน ที่ตาบนนั่นเองนะคะ ก็กดๆที่กลางตาก่อนแล้วค่อยแบบกระจายกระจายนะคะ ทุกคน สีตรงกลางนะทุกคน สีตรงกลางมันจะออกเป็นสี น้ำตาลอมทอง ใช้นิ้วกลางนะคะ สันของนิ้วกลาง มาทาที่กลางตาล่าง แล้วก็ตรงนี้ เลยกึ่งกลางตามานิดนึงนะคะ เมื่อสีน้ำตาลตอนนี้นะคะตาที่หางตานะทุกคน ด้วยความเงาเงาที่ค่อยๆไล่จากอ่อนไปเข้มนะคะทุกคน สีน้ำตาลอมแดงๆนิดนึงนะคะ ที่มีประกาย shimmer ทองๆแบบนี้ แตะที่เดิมทุกคนมันจะทำให้ตาดูลึกขึ้น นี่เห็นไหมนิดนึง ก็ที่หางตาล่างนิดนึงนะคะ แล้วที่หัวตานะมันก็ใช้นิ้วก้อยนะคะ กับสีนี้ทุกคน มาแตะที่หัวตานะคะทุกคน นี่พุ่งมาก แต่ว่าเอามาเป็นไฮไลท์แบบทาสันจมูกอะไรเงี้ยไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเกล็ดเขาค่อนข้างใหญ่ กว่าไฮไลท์นิดนึง ทองเหลืองๆนี่เองนะคะทุกคนนี่ทาเฉพาะกลางตานะคะ ทาแค่ตาบนนะคะ ปัดสี eyeshadow ส่วนเกินนะคะ ด้วยแป้งพับนะคะ ทุกคนกับแปรงพู่กันแบบนี้นะคะ ปัดออกไปเลยแบบนี้ ข้างล่างด้วยนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ เราจะใช้เป็นอายไลเนอร์แบบเนื้อฝุ่นนั่นเองนะ แต่ว่าอยากเพิ่มเส้นให้มันคมนิดนึง แล้วก็จะใช้สเปรย์น้ำแร่นะคะ ฉีดไปที่พู่กันแบนๆแบบนี้นะคะ มันจะได้ eyeshadow ที่มีความเป็นน้ำน้ำอะไรเงี้ยมากขึ้นนะคะ จุ่มๆ ขอบตาล่างนิดนึงนะคะทุกคน แค่ที่หางตานะคะ ดัดขนตาสาม step เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็คือดัดที่โคนนะคะ ดัดที่กลางแล้วก็ดัดที่ปลายนะคะ ปัดขนตานะคะด้วย sis to sis Pro Glow Mascara นั่นเองนะคะ ทุกคนตัวนี้จริงๆอ่ะอยู่ในราคาหลักสิบเลยนะ ที่มิวไปแลกซื้อมาจากวัตสันนะคะ ก็จะปัดแบบซิกแซกขึ้นเลย นี่เห็นไหม พอเราปัดดัดขนตาดีๆทุกคนแล้วปัดมาสคาร่ายังไงก็สวยนะคะ ถ้าเราดัดขนตาแบบงอนๆ แล้วตัวนี้ก็คือปัดได้แบบเรียงเส้นสวยมากๆเลยนะคะ ปัดแก้มด้วยตัวนี้นะคะ เป็นของ Baby Bright นะคะ Fake Shine Blusher นะคะ เบอร์ ศูนย์เก้า Rosewood นั่นเอง จริงมิวเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ค่อยได้ใช้ใน How to เลยเนาะวันนี้ก็มาจะใช้ให้ดูนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าสีเขาอะทุกคนแน่นมากนะคะ โปรดระวัง จริงๆนะคะ ปาดมานิดนึงนะคะ เท่านั้น แล้วก็เคาะ <laughs> ก็ปัดที่แก้มนะทุกคน เน้นที่คางด้วยนะคะ ถ้าสีมันแบบไม่เท่ากันหรือยังไงก็คือใช้แป้งนะคะ กับแปรงนะอีกทีหนึ่ง ย้ำๆไปนะคะทุกคน แป้งมาลบสีอะไรเงี้ยมันจะได้แบบเท่ากันมากขึ้นนะคะ contour กันนะคะมิวก็จะนี่เป็นสีแบบน้ำตาลที่เรามาทาที่หางตานี่แหละนะมันจะเข้มนิดนึงนะคะ ทุกคนต้องแบบปัดเบาๆนะ เคาะออกด้วยแล้วก็ค่อยๆปัดไปก่อนนะคะเบาๆ แล้วค่อยๆลงหนักๆทีหลัง งั้นน่าจะเป็นปื้นได้ สีเดิมนะคะมา contour จมูกแบบฝุ่น ก็แตะตรงนี้ แล้วก็ใช้นิ้วอื่นเกลี่ยนะ ไฮไลท์นะคะมิวก็ใช้เป็นตัวเดิมนะ ถูกและดีก็จะเป็น Flower Light Highlight นะคะของ neecara เบอร์ศูนย์หนึ่งนั่นเองนะคะ ทุกคนปาดมาเลยนะคะ แล้วก็เน้นที่บริเวณสันจมูก บริเวณปลายจมูกนะคะ ดูเล่นแสงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ปากนะคะมิวจะใช้เป็นตัว cathy doll ที่เราทาเมื่อตอนแรกเนี่ยลงไปก่อนอีกเช่นเคย เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ จะใช้นี่อันนี้สีเดิมนะคะทุกคนทาที่ปากเลยนะ เพราะว่าลุคแต่งหน้าเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้สีนี้ใช่ไหมเดี๋ยวลองใช้ให้ดู ทาด้านในนะคะ ก็เมมๆใช้แปรงนะคะของอติภาช็อปนะทุกคนจะแปรงแบบหัวพุ่มๆแบบเนี้ย ซื้อมาเพราะว่า blend ปากโดยเฉพาะเพราะว่ามิวเป็นคนชอบ blend ปากมากๆ เนี่ยทุกคนไม่ต้องใช้นิ้วมือให้แบบวุ่นวายเปื้อนนิ้วใดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดู finish look กันค่ะ อ่ะแล้วทุกคนลุคที่ได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ นี่สวยมากเลยอะทุกคนดูเล่นแสงด้วยแล้วก็ตอนแรกเหมือนแต่งเยอะใช่ไหมแต่พอมาดูแล้วนี่ก็คือไม่เยอะเลยนะคะ ทุกคนนะแล้วก็ไปแต่งตามมาได้นะคะ แล้วก็ใช้เครื่องสำอางแบบว่าที่ไม่ได้แพงด้วยนะทุกคนราคาแค่หลักสิบแล้วก็หลักร้อยต้นๆเท่านั้นนั่นเองนะคะ ที่มีมาแนะนำให้ดูในคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย แต่งตามกันนะคะทุกคนสวยมากผู้ดีมาก